เบื่อไหมกับพรมแถมที่ติดมากับรถ เวลาขับแล้วสไลด์ไปสไลด์มาขับแล้วไม่มั่นใจ ปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปด้วยนี่พรมผ้ายางเข้ารูปตรงรุ่นเป๊ะๆใส่แล้วไม่มีเลื่อนแน่นอน ว่าแล้วก็ทำการเปลี่ยนเลยนี่แกะพรมของเก่าออกโยนทิ้งไปเลยชิวไม่ต้องการแล้ว ใส่พรมของใหม่เข้าไปจะเห็นว่าเข้ารูปเข้ารอยพอดี เพราะเวลาผลิตพรมตัวนี้นะฮะเขาจะสแกนพื้นออกมาเป็นสามมิติ หลังจากนั้นจึงผลิตออกมาจะเห็นว่ามันพอดีตรงรุ่นเป๊ะๆไหนใส่แล้วลองขยับดูหน่อยสิโอ้โหจะเห็นว่ามันไม่สไลด์ไปสไลด์มานะครับเพราะทุกอย่างมันลงล็อกพอดีเลยนะฮะเราก็เปลี่ยนทั้งหมดเลยทั้งด้านหน้าด้านข้างและก็ด้านหลังก็เป็นอันเรียบร้อยและสิ่งที่เป็นไฮไลท์ที่ผมชอบที่สุดของพรมเข้ารูปแบบนี้นะฮะก็คือเวลาน้ำหกมันไม่กระจายเลอะออกไปด้านข้างนะครับเพราะว่าตัวพรมมันเป็นแอ่งเข้ารูปพอดีนะฮะว่าแล้วก็ลองเทน้ำให้ดูเดี๋ยวโอ้ยอย่าเพิ่งดึงหูดิแค่ทดสอบให้ดูเฉยๆเห็นไหมพอน้ำหกเนี่ยน้ำมันไม่กระจายไปไหนเราก็แค่ยกทั้งถาดออกมาเทข้างนอกแบบนี้แล้วก็ใช้ผ้าแห้งเช็ดก็เป็นอันเรียบร้อยเป็นไงทำความสะอาดง่ายไหมและนี่ครับคือสินค้าดีๆอย่างพรมเข้ารูปที่ควรใช้ในรถบอกเลยว่าสะดวกมากๆจริงๆถ้าใครสนใจดูรายละเอียดในคอมเมนต์นี้ได้เลย